สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ เราก็ยังคงอยู่กับ พี วี พี ในโหมด Chaos นะครับสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ ก็เปลี่ยนอีกแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าทีมเมื่อวานเนี่ยค่า cost มันปาไป หกพันเจ็ดร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ พี่ชาโดของเราเนี่ยก็เลยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมก็เลยกลับมาใช้พี่ซองอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆ ซึ่ง line up ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าตัวละครเก่งๆเนี่ยค่า cost มันเยอะไปหมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตัวละครเก่งๆส่วนมากแต่ละทีมเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณตัวเดียวเพื่อนๆ ส่วนตัวละครอื่นก็มักจะเป็นตัวละครแนว support นะครับ อ๋อใช่แล้วก็วันนี้เนี่ยเอาจริงจะเรียกว่าเป็น line up collabo หรือว่า collab เลยก็ว่าได้นะ เพราะตัวแรกเนี่ยจะเป็นพี่เคียวนะครับจาก เค โอ เอฟ เก้าแปด นะ โดยพี่เคียวเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ปลุกเออพลังแท้จริงด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวที่สองนะครับตัวแบกของเราแน่นอนเป็นพี่ซองนะครับ ตัวที่สามลุงจิมฮอปเปอร์ครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะครับ อันนี้เนี่ยผมเอามา boost damage โดยเฉพาะเลยก็จะเป็นดูอิเจน่าสีแดงนะครับสำหรับดูอิเจน่านะครับเขาเธอจะมีเอกลักษณ์เพิ่มความสามารถโจมตีอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์และหากอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์เสียชีวิตใน turn ศัตรูยังจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา สอง turn ด้วยนะครับ เอาจริงหลักๆที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือความสามารถด้านบนเพื่อนๆ อันล่างเนี่ยเหมือนเป็นของแถมซะมากกว่านะ นอกจากนี้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ครับยังช่วยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าจันน่าตัวเดียวเนี่ยสามารถ boost ความสามารถด้านโจมตีของทีมมนุษย์ได้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมี boost จากลุงจิมฮอปเปอร์ด้วยครับ ด้วยเอกลักษณ์น้ำแม่งปืนนะครับ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะทำการสุ่มเอฟเฟกต์เข้าเป้าแก่ศัตรูสองคน เป็นเวลาหนึ่ง turn ซึ่งเอฟเฟกต์เข้าเป้าเนี่ยจะทำให้พวกพ้องที่เป็นอัศวิน collabo นะครับ สร้าง damage แก่ศัตรูคนดังกล่าว เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์ติดพิษเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยครับ ก็บอกเลยว่าเอามา combo กับ พี่ซองเนี่ยโคตรดีเพื่อนๆ เพราะพี่ซองเนี่ยจะมีธาตุตัดเลือดด้วยนะ แล้วตัวนั้นถ้าเกิดติดเอฟเฟกต์เข้าเป้าของลุงจิม มันก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยฟื้นเลือดไม่ขึ้น อีกทั้งจบ turn เนี่ยก็จะโดน damage พิษเพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นคุซานางิเคียวนะครับสำหรับเคียวเนี่ยก็เอามาแปะไฟเลยเพื่อนๆ เพราะว่าไฟของเคียวเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่โหดที่สุดแล้ว เพราะว่า turn เดียวเนี่ยสามารถแปะไฟได้สูงสุดถึง สี่ อันเลยนะสำหรับ link support เนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของอาหารนะครับผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพื่อที่จะเอาเปิดก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่าพลัง <laughs> ค่าพลังทีมต่ำมากเพื่อนๆ ขนาดกินอาหารเพิ่มพลังต่อสู้นะ ยังแค่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้เนี่ยจะรับมือกับวันนี้ได้ดีขนาดไหนนะ พร้อมแล้วก็มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคเจอทีมนางฟ้านะครับ เออวันนี้รู้สึกว่าทีมนางฟ้าก็เห็น เห็นหลายคนเล่นอยู่นะ ก็มาเดี๋ยวเราลุยเลยครับ เดี๋ยวผมใช้พี่เคียวก่อนแล้วกันทดสอบก่อนไม่รู้ว่าเขากินหลบมาหรือเปล่านะแล้วก็ เดี๋ยวเก็บเป็น ludociel แล้วกันเพราะว่า ludociel เนี่ยรู้สึกว่าจะมี debuff อยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่ debuff ปลด debuff นะ โอเคน่าจะแตกอยู่ เอาจริงผมว่าผมเก็บมาเอลก็แตกอะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรครับ อันนี้เขาเรียกว่า play safe นะ ข้างหลังเป็น sariel นะครับ ใช่ไหมใช่ sariel ก็ดูครับมาเอลเนี่ยเพื่อนๆโอ้โห debuff นี่คือแบบเต็มหัวนะมีทั้งไฟเผาไหม้นะครับติดพิษนะครับ แล้วก็โดนตัดฮิวด้วยนะติดเชื้อเรียกได้ว่าครบสูบเลย โหโห โอ้โหเดี๋ยวแรงไปไหม โอเคยังดีเขาติด นี่ครับ พิษเด้งนะ <laughs> แล้วก็โดน damage เข้าเธอดีนะครับโหโคตรแรง มาน่าจะเก็บได้แล้วแบบนี้โหเมื่อกี้นี้แอบเอาเรื่องอยู่นะสโต ไปครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปครับ โอเคคนเดิมเลยนะครับ <laughs> คนเดิมทีมเดิมเลย เพราะงั้นต้องจบเหมือนเดิมหรือเปล่า คราวนี้ผมลองไหมผมลองเก็บมาเอลไปเลยดีกว่าผมว่าเก็บได้เพื่อนๆ ไปครับลองดู ต่อยไปก่อนนะครับหนึ่งที เฮ้ยหรือเก็บไม่ได้วะ ได้ไหม โอเคได้ครับโอ้โหเมื่อกี้แอบลุ้นอยู่นะ damage เด้งช่วยชีวิตนะครับ เอาจริงเก็บมาเอลไปแล้วเนี่ยทีมเขาก็ไม่เหลือ damage แล้วนะโอเคเรียบร้อยศัตรูยอมครับ ก่อมาครับรอบนี้เจอทีมยักษ์นะครับ Elaine มาด้วย เราน่าจะเก็บได้เลยนะผมว่า ไหม <laughs> เออเอาไงดีเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองเอาลุงจิมสกิดไปก่อนแล้วกันไม่ใช่อะไรคือผมกลัวเขาไอ้นี่ไง แต่ลุงจิมผมจะแตกไหมผมกลัวลุงจิมผมแตกอ่ะ อ่ะพี่เคียวแล้วกัน ไปครับลองดู โหเกือบเกือบโอ้โหเกือบ โอเค โหแรงโคตรโคตรแตกไปเนี่ยเดี๋ยวนะเขาถึกมากเอาไม่ลงอะเนี่ยทำมันเล่น อย่าแตก โอ้ โอ้โหโคตรจะเจ็บ ศัตรูเขาไม่โดนม้าของลุงจิมนะครับ โดนระงับเอฟเฟกต์ด้วยไง ไหวไหมเนี่ย แต่ว่าเขาเป็นโดนตัดฮิวอยู่นะ อาจจะไม่ไหวนะผมว่า โอเคตอนนี้เราตีไม่ได้แล้วเพื่อนๆ ตาหน้าเราตีคือแตกนะครับ <laughs> เราตีไม่ได้แล้ว ต้องหวังฟื้นเลือดอย่างเดียว โอเคไม่เข้ามาก โอ้โหไม่ตายซะด้วยอ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับยักษ์สกาดิ ตอนนี้เราตีไม่ได้แล้วเพื่อนๆเอ่อ ยากเลยเดี๋ยวผมขยับการ์ดพอ ไป เขาต้องอยากเก็บเราแต่ประเด็นคือการ์ดเราเต็มมือด้วยไงถ้าเขาเก็บ เคียวไปเนี่ยเราก็ชนะนะโอ้โหเขาเล็งที่สองอย่าโอ้โหเสียว
来いよ。
โอ้โหพี่ซองผมไปเลย โอเคแบบนี้จบครับไป โอเคครับมา เดี๋ยวทีมบันเหรอ What ทีมพี่บัน ก็เดี๋ยวลองดูครับเก็บได้ไหมพี่บัน เอ๊ะผมว่าผมเอาต่อยหมัดเดียวดีกว่าตัดฮิวนะครับแล้วก็ฟันเลย โหถึกโคตรโคตร แตกวะเนี่ย โอเคบางนะครับน่าจะ <laughs> เก็บได้แบบนี้ เอาจริงบันแสงผมว่าตอนนี้ไม่เก่งนะบันเขียวเก่งกว่านะ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับมาเจอพี่ซองนะครับเราได้เปิดก่อนนะ โอเคโอ้โหเขามี cap damage ด้วย แตกไหมฮะลองดูครับไม่รู้เหมือนกันมา เก็บพี่ซองมาเลยนะ อ่ะเก็บพี่ซองมาเลยครับเก็บได้ก็ เปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วมา ผมว่าได้อยู่ เออ damage เด้งครับ <laughs> เรียบร้อย โอเค เปิดก่อนได้เปรียบนะครับทีมนี้ไปครับ มารอบนี้เจอพี่บันนะครับเอ้ยบันก็ดูฮิตนะบันแสงด้วยนะที่ฮิตเนี่ย เข้าไปเดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับเหมือนเดิม แล้วเก็บพี่บันเลย อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ตัว damage แต่ละทีมอ่ะคือมันจะมี carry ตัวเดียวเพื่อนๆโอ้โหบางมาก <laughs> เก็บ damage หลักเขาได้ก็คือจบนะ โอเคเรียบร้อยครับ
当然ね。
ไปเลยลุงจิม
おい、やめろ。
เรียบร้อย เจอลูกซองสอยนะครับ
ほら何度も言わせるんじゃない。
มาครับตาสุดท้ายนะครับ เจอทีมเทพอสูรนะ carry เขาเป็นคิวแซกนะครับ ก็ไปลุย โอ้ยเดี๋ยวน้องล่ามาด้วยอ่ะ งั้นเราต้องเก็บน้องล่าก่อนไหมเนี่ย เก็บล่าก่อนก็ได้ครับ ไปเอาชัวร์แต่เขาไม่มีทอนนะ กินหลบมาด้วยเว้ย โอ้โหเดี๋ยวทำไม ทำไมบางกรอบขนาดนี้ โอเค เรียบร้อยครับ triple kill ศัตรูยอมครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี Chaos วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับรวมพล collabo วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเอาจริงบอกเลยว่าลุงจิมเนี่ยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าลุงจิมผมเนี่ย <laughs> เป็นตัวที่คุ้มมากเพื่อนๆผมใช้เกือบทุกรอบเวลาที่ พี วี พี โหมด Chaos มันเข้ามานะบอกเลยว่าลุงจิมเนี่ยมันจะมีวันที่แบบลุงแกเนี่ยสามารถเอามาจับลงเล่นได้นะครับสาเหตุหลักเลยก็เพราะเอกลักษณ์ลุงแกนี่แหละสามารถทำ combo กับตัวละคร collabo ได้ทุกตัวเพื่อนๆแล้วบอกตามตรงนะผมอยากให้ Stranger Things rerun มากเพื่อนๆถ้าทีมงานไม่แกงนะผมว่าลุงจิมอ่ะกลับมาอยู่ใน meta collabo ได้ยาวๆเลยนะ <laughs> คือต้องบอกว่าหลังจากลุงจิมนะครับไม่มีตัวละครไหนที่มัน support collabo ได้หมดเหมือนกับลุงแกเลยนะเพราะตัวละครใหม่ๆเนี่ยส่วนมากมันจะแบบเฉพาะเจาะจงไปเลยอะว่าเป็นตัวละครจาก collab นี้หรือว่าตัวละครจากเผ่านี้นะครับแล้วก็ collabo หลังๆเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นเผ่าพันธุ์แปลกๆด้วยไงอย่างเช่นเผ่าภูตเผ่ายักษ์อะไรแบบนี้นะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย